สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี้ Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้มามีก็มาอัปเดตราคาข้าวเปลือกค่ะที่เป็นราคากลางนะ ทั้งข้าวนาปีนาปลังทุกคนค่ะข้าวเปลือกหอมมะลิปทุมธานีเหนียวยาวเหนียวคระเนาะอ่าเท่าที่สังเกตเห็นนะเริ่มขยับและปรับขึ้นหลายจังหวัดเด้อนะคะ ทุกคนคะมีข้าวเปลือกหอมมะลินาปีที่ขยับตามด้วยนะอ่าถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีด้วยนะคะ นี่ปลายปลายเดือนเมษายนแล้วด้วยเนาะอ่าสิ่งที่เราอยากเห็นชาวนาอยากเห็นคือราคาข้าวควรปรับขึ้นได้แล้วเนาะอ่าทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายการแรกกันเลยสำหรับวันนี้ค่ะข้าวเปลือกเจ้านาปรังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดพิจิตร เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดกำแพงเพชร เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดพิษณุโลก เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดสุโขทัย เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ เก้าพัน บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดชัยนาท เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท จังหวัดอุทัยธานี เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดลพบุรี เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดนครปฐมนะคะทุกคน เก้าพันแปดร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทนะคะ จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทค่ะทุกคน อ่าสำหรับราคาข้าวนาปลังนะ เดี๋ยวเรามาดูรายการต่อมากันเลยค่ะ รายการต่อมาข้าวเปลือกหอมมะลิปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก นะคะ จังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบ บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมานะคะ หนึ่งร้อย บาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสาม พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกหอมมะลิที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท รายการต่อมาค่ะข้าวเปลือกปทุมธานีนาปลังนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทนะคะ จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดนครนายกค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ มาดูรายการต่อมากันเลยนะคะทุกคนค่ะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมาค่ะทุกคนค่ะ ราคาดีขึ้นมาเลยเนาะอ่าสี่ร้อย บาทไปเลยจ้าอ่ะจังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท จังหวัดหนองคายค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะ มาดูข้าวเหนียวนาปรังกันบ้างนะคะ จังหวัดขอนแก่นค่ะ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท จังหวัดหนองคาย เก้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะทุกคน อันนี้คือข้าวเหนียวเมล็ดยาวนาปรังนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ทีนี้เรามาดูรายการต่อมากันเลยค่ะทุกคน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคล้านาปีนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่ พันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดลำปาง หมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ จังหวัดอำนาจเจริญ เก้าพันสองร้อย บาทถึง หมื่น บาท ปรับเพิ่มขึ้นมานะ ทุกคนสังเกตรายการนี้มีการขยับขึ้นมานะ บวก สองร้อย บวก หนึ่งร้อย แล้วก็บวก สองร้อย ค่ะ ตามลำดับเนาะอ่าจังหวัดมุกดาหาร แปดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท จังหวัดเชียงราย หมื่นสองพัน บาทค่ะ ทีนี้เรามาดูรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้กันเลยนะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปรังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จังหวัดหนองบัวลำพู หมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท จังหวัดแพร่ หมื่น บาท และสุดท้ายค่ะ จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ หมื่นสองพันสองร้อย บาท ถึง หมื่นสองพันสี่ร้อย บาทค่ะทุกคนมามีได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะคะ ทุกจังหวัดทุกรายการเนาะสำหรับวันนี้มามีต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆ นี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ข้อมูลประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มามี Oscar นะคะ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ